ว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่นักวิเคราะห์นะครับได้มีการ downgrade EPS ของ Set Index ลงนะครับ 0.3% week on week นะครับลงมาเหลือบริเวณประมาณ 91.2 ละก็เข้าใกล้บริเวณประมาณ 90 โดยประมาณ นะครับก็ต้องบอกว่า sector ส่วนใหญ่ที่โดน downgrade นะครับก็จะเป็น sector ปิโตรเคม นะครับที่โดน downgrade มาค่อนข้างแรงมากนะครับโดนสมมติเรานับราย sector ก่อนนะก็จะเป็น sector ปิโตรเคมนะครับโดนไปเกือบ 10% นะครับสัปดาห์เดียวนะครับโดนไปเกือบ 10% นะครับนั่นก็คือผล จากในฝั่งของตัวปตท. GC นะครับและปูนใหญ่นะครับอย่างเงี้ยโดน downgrade มานะครับ auto อย่างเงี้ยก็โดนนะครับ ก็โดนถ้านับตามลำดับเลยนะครับก็คือปตท. GC โดนไป 24% ปูนใหญ่โดนไป 14% แล้วก็ auto อย่างตัว Stanley โดนไปประมาณ 3% นะครับก็ส่งผลให้ week on week เราลงมาเหลือ 91.2 ลบลงไปบริเวณประมาณ 0.3% week on week นะครับส่วนกลุ่มที่ถูกอัปเกรดขึ้นมานะครับก็จะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ นะครับกลุ่มส่งออกอาหารนะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับนั่นก็คือพวกเกี่ยวข้องกับCPF GFPT Delta นะครับ Agriculture Business อย่างเงี้ยก็ได้คือเอาง่ายๆถ้าคุณดูทรงนะคุณจะสังเกตได้เลยนะว่าเป็น sector ที่อาจจะถ้าไม่นับปิโตนะก็จะเป็น sector ที่เกี่ยวข้องกับส่งออกไปต่างประเทศแล้วเขาฟื้นนะครับซึ่งก็จะเป็นภาพแบบนั้นจริงๆนะครับแล้วถ้าเราดูมาในรายตัวนะก็ชัดเจนนะครับเนี่ย Delta นะครับ GFPT BH ที่ถูกอัปเกรด ส่วน downgrade นะครับโอ้โหทั้งแผงนะครับ EA โดน downgrade ไป 30% target price นะครับ RBF นะครับศรีธนาพร Global GHG SCB BCH Home Pro GC ปูนใหญ่ Stanley Tisco หลักๆเลยนะครับก็เนี่ยแหละนะครับพวกที่เกี่ยวข้องกับอยู่ในประเทศหนักๆเนี่ยอันนี้โดน downgrade ไป นะครับแต่ถ้าเราเปิดภาพให้ดูเป็นภาพแล้วเอาแล้วถ้าเอาเป็นเทรนด์ล่ะนะครับเอาเป็นเทรนด์เลยตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยนะครับทำมาเป็นชาร์ตให้กับทุกคนเห็นเนี่ย ก็อันนี้เดี๋ยวผมซูมให้เห็นทุกท่านนิดนึงนะครับเนี่ยอันนี้สมมติเรา mark ศูนย์ไว้ที่ ต้นปีแล้วก็ไล่เรียงลงมาจนถึงกราฟขวาสุด นะครับคุณจะเห็นได้เลยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับอันนี้คือ10กว่า sector บ้านเรา นะครับ sector ที่โดน downgrade หนักๆเลยนะครับก็คือ sector ปิโต sector auto construction แล้วก็ conmat ซึ่งอันนี้ชัดเจนปิโตก็คืออย่างที่พี่ปูบอกเป็นการเลื่อน cycle การฟื้นตัวไปทั้งแผงเลย ไม่ว่าจะเป็น PET ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ PE Olefin Aromatics ทุกๆอย่างยกเว้นแค่โรงกลั่นที่มันยังพอฟื้นได้ใน Q3 ที่เหลือเนี่ยมัน delay การฟื้นตัวอีกประมาณ 12 เดือน ก็ส่งผลให้โดนหมดนะครับปูนใหญ่โดน GC โดน IVL โดนกันหมดสำหรับการฟื้นตัวของเขานะครับ auto บ้านเราก็คือก็จะเห็นได้เลยว่าเราไม่ได้มีสัดส่วนในฝั่งของการส่งชิ้นส่วนในฝั่งของ EV เยอะ ในขณะเดียวกันพอเวลา EV มาเยอะๆเนี่ยนะโอ้โหนี่ผมพูดเรื่องนี้ผมแชร์ให้ฟังผมไปเซี่ยงไฮ้มา3วันกว่านะครับ ผมแทบไม่ได้เห็นรถแบบ คือมีบ้างนะแต่แทบไม่ได้เห็นแบบรถยุโรปในเซี่ยงไฮ้เลยอะ จริงๆนะนี่พูดจริงๆเลยนะคือไม่ว่าคุณจะขึ้นแบบการเรียกแอปพลิเคชันของเขาไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ส่งอาหารไม่ว่าจะเป็นรถ ขนส่งต่างๆหรือเป็นรถบุคคลเนี่ยแล้วประเด็นนะ ไม่ใช่เป็นรถแบบ ไม่ใช่เหมือนรถแบบ BYD ไม่ใช่เหมือนรถแบบเสี่ยวมี่ไม่ใช่รถแบบคือมันจะเป็นแบรนด์แบบที่คุณแบบบางทีคนไทยอาจจะไม่รู้จักเลยอะแล้วบางทีเขาไม่ได้เขียนภาษาอังกฤษด้วยเขียนเป็นตัวอักษรจีนอย่างเดียวแล้วบางทีเราก็อาจจะไม่ได้เชี่ยวชาญและอ่านออกว่านี่คือแบรนด์อะไรเนี่ยแต่คือมันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคน นะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าการเปลี่ยนถ่ายตรงนี้นะครับแล้วตอนนี้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่ไม่มีมอเตอร์ไซค์ธรรมดานะคุณอยู่ในเซี่ยงไฮ้นะมีแต่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจแบรนด์เหมือนกันนะแต่กลับมาเรื่องนี้ต้องบอกว่าเราชิ้นส่วนรถยนต์บ้านเราเนี่ยไม่ได้ประโยชน์โดยตรงต่อ EV มากนักนะครับแต่ในขณะเดียวกันการลดลงของรถยนต์สันดาปเราก็เสียประโยชน์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อันนี้ผมไม่นับเรื่องเกี่ยวข้องกับรถยนต์ในประเทศด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโหตอนนี้อุตสาหกรรมรถยนต์บ้านเราก็ฝั่งที่ขึ้นเราไม่ได้ฝั่งที่โดนเราโดนนะครับแล้วก็ส่งผลให้โห auto ก็โดน downgrade ลงมาทั้งปีนี้โดนไปแล้ว 20% นะผมว่าโดนหมดนะครับ AH สมบูรณ์ Advance แล้วก็ Stanley นะครับ แล้วก็ Construction กับ Conmat แน่นอนเราเพิ่งมามีพรบงบประมาณเดือนมิถุนายนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย5เดือนแรกเราแทบจะโบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเห็นสีแดงเข้มๆเนี่ยขวามือเนี่ยจะเห็นได้เลยว่า Conmat ลบไป25นะครับ Construction ลบไป18 Auto ลบไป19ไอ้ที่โดนหนักๆนะส่วนในขณะเดียวกันที่โดนกลางๆบ้างแต่เพิ่งมาโดนสัปดาห์นี้เยอะๆเลยเนี่ยคือแบงค์เนี่ยปกติเนี่ยต้นปีแบงค์โดนประมาณ 2% 3% downgrade แต่ตอนนี้6แล้วก็ 6.5% นะสีส้มเนี่ยแบงค์นะครับ property เนี่ยก็โดน นะครับอิเล็กโดนไปตั้งแต่ไตรมาส1นะครับอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยโดนตั้งแต่ไตรมาส1ที่แบบตอนนั้นมีช่วงของการผลประกอบการงบไตรมาส1ออกประมาณช่วงเดือนพฤษภาคมเห็นไหมแล้วก็มีการ downgrade ไปส่วนหนึ่งแต่ผมเชื่อว่ามันผ่าน cycle ของการ downgrade มาแล้วเนี่ยคุณเห็นไหมในอิเล็กทรอนิกส์มันจะมาโดนเดือนพฤษภาเนี่ยมิถุนาก็คือช่วงของผลประกอบการไตรมาส1รายงานในเดือนพฤษภาแล้วก็ประชุมนักวิเคราะห์แต่หลังจากนั้นเนี่ยมาเริ่มฟื้นแล้วนะครับส่วนกลุ่มที่บวกแน่นอนนะครับกลุ่ม ICT อันนี้ชัดเจนนะครับพี่พิสุทธิ์แนะนำมาตลอด 6 เดือนที่ผ่านมาแนะนำทุกตัวเลยผมจำได้นะครับ food เนี่ยอันนี้เราแนะนำ F&B มาตลอดทางนะตั้งแต่ประมาณช่วง มีนาเมษานะครับ F&B โดยเฉพาะอาหารเนี่ยโดยเฉพาะเครื่องดื่มเนี่ยเราแนะนำมากันแบบเยอะมากนะครับโดยเฉพาะโอสถสภานะครับ Healthcare นี่ก็ฟื้นตัวขึ้นมานะครับเนี่ยก็จะเป็นการแบ่ง sector ว่า sector ไหนโดน downgrade sector ไหนพอได้ sector ไหนไปต่อนะครับก็ถ้าถามผมนะผมก็คิดว่า เนี่ยอิเล็กทรอนิกส์โดน downgrade ลงมาอันนี้ผมว่าเป็น cycle ของการฟื้นตัวแล้วนะครับแต่อาจต้องเกี่ยงงบต้องเกี่ยงราคานิดนึงนะคือเรายังชื่นชอบอยู่นะอย่างที่ผมบอกไปคือ Q2 Q3 งบอิเล็กทรอนิกส์ดีมากนะบาทช่วยด้วยนะครับแต่ที่สำคัญ margin ช่วยด้วยแต่ว่า เกี่ยงราคานิดนึงนะอยากเห็นเดลต้าสักต่ำ90 แบบเนี้ยนะครับอาจจะ target price ของเรา 95 ตอนนั้นมันขึ้นไป 97 98 เราก็ไม่แนะนำให้ไป follow buy ตรงนั้นนะครับ property ผมว่าเลือกตัวนะครับแสนสิริ AP ได้แต่ตัวอื่นยังไม่ฟื้นนะผมว่านะครับแบงก์อันนี้ผมยังไม่เอาเลยนะครับจริงๆคือผมแบบเลี่ยงได้เลี่ยงไปเลยยังไม่ค่อยนะครับส่วนปิโตออโต้ผมก็เอาผมก็ยังนะแต่ construction เนี่ยผมว่าน่าละ นะผมว่า construction ที่โดน downgrade ลงมาแรงๆพรบงบประมาณไม่มาเนี่ยโดยเฉพาะวันนี้เราเลือกเป็นหุ้นแนะนำของเราด้วยคือตัวช.การช่างนะเพราะว่าบ่ายวันนี้นะครับจะมีการเซ็นสัญญาโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มจากเบมมาที่ชอนะครับแล้วเราจะเห็นรายละเอียดละนะครับแล้วก็เริ่มก่อสร้างได้เร็วกว่าตัวอื่นผมว่าสายสีส้มจะเป็นสายที่เบมรับช.การช่างรับรู้รายได้ได้เร็วกว่าสายอื่นเพราะว่าเร่งเปิดให้เบม เร่งเปิดยิ่งดีเพราะฉะนั้นต้องเป็นการเร่งก่อสร้างเพราะฉะนั้นการรับรู้รายได้ของช.การช่างจะรับรู้สายสีส้มได้ค่อนข้างดีจะจับตาดูตรงนี้ดีๆนะครับส่วนตรงนี้ผมว่าไปต่อนะ ICT Food Health นะครับซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาชวนไมกี้เข้ามาคุยต้องบอกก่อนว่า F&B รอบนี้เครื่องดื่มลอยหมดแต่กลายเป็น snack จมเลยนะครับโอสถสภาไปเซเป้ไปนะครับหลายๆตัวลอยแล้วเริ่มฟื้นแล้วแต่กลับกลายเป็นศรีนาพรลงมานะครับเจ้าสัว IPO โดนแรงขายลงมานะครับแล้วก็ snack อย่าง RBF ที่เป็นการไม่ใช่ RBF ทุกที ศรีนาพรนะครับแล้วก็เจ้าสัว นะครับผมลืมอีกตัวนึงผมจำชื่อนั่นแหละ3ตัวกลายเป็นขนมไม่ได้ลง ข้าวถุยกลายเป็นขนมลงเครื่องดื่มขึ้นแต่มันอยู่ใน F&B เหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมชวนไมกี้เข้ามาคุยเพราะผมเชื่อว่าบางทีเนี่ยมันเกือบจะได้รอบใหม่ละ